ชมสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เนี่ยแอดมินนันทิสาเนี่ยก็ได้อยู่บนขบวนรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ ที่วันนี้มีการเปิดให้ทดลองใช้นะคะ
ยังไม่คิดเงิน
โดยทางต้นสายจุดเริ่มโครงการสายสีชมพูเนี่ย
ยังไม่คิดเงินนะ ให้บริการก็คือ หนึ่งเดือนด้วยกันตอน
ก็เป็นสายสารอ่าเป็นสาย
แคราย เปิดทดลองนั่งวัน
สาย สายสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะ
กายนนี้นะคะวันอังคารหน้าเนาะที่จะมีมาขึ้นตอนนี้เนี่ยก็คือเป็น
นี่ก็จะเป็นพวกพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่
รอบสื่อมวลชน รอบทดสอบระบบนะคะยังไม่เปิดให้บริการ
มาทำข่าวกันนะคะ
สายนี้เข้าเมืองทองนะคะ มีคุณผู้ชมถามมาเดี๋ยวจะพาไปดูบริการ
โดยตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมุ่งหน้าไป ที่เมืองทองธานีนะคะคุณผู้ชม ซึ่งสถานีแรกเนี่ยสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีเนี่ย สถานีต้นทางนะคะ เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิด เอ่อทางเชื่อมเพราะว่ายังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะคุณผู้ชม
สถานีแครายนะคะ ใช่คนแน่นมาก
โดยเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีชมพู
ก็เป็นรอบสื่อมวลชนอินฟลูเอนเซอร์
ช่วงแครายถึงมีนบุรีเนี่ยก็จะเริ่มจากศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้แยกแคราย
นั่งแล้ว
ผ่านถนนติวานนท์ก่อนเลี้ยวเข้าถนนแจ้งวัฒนะนะคะเชื่อมต่อถนนรามอินทราไปสิ้นสุดปลายทางที่สถานีมีนบุรีค่ะ
บรรยากาศดีกว่ากว่าจะ เดินทางไปถึง
โดยเส้นทางที่รถไฟฟ้าจะผ่านย่านที่พักอาศัยนะคะ
ที่เมืองทอง
แล้วก็สถานีเอ่อสถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจ แล้วก็สถาบันการศึกษาโรงพยาบาลและศูนย์การค้าหลายแห่งค่ะ เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการมากที่สุดนะคะ โดยสถานีที่มีการเอ่อมีทางเชื่อม
อุ้ย มันมีนี่หว่า
มีทางเชื่อมอีกเนี่ย ก็จะมีนอกจากจะมีสายสีม่วงของ สถานีศูนย์ราชการนนท์แล้วเนี่ย สายสีเขียวก็จะเป็นเอ่อ
ว่าเดี๋ยวเดือนธันวาคมเขาจะเตรียมเก็บ
วัดพระศรีนะคะ
ไฟฟ้า เก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียว ต่อ คือ
นี่นะคะก็จะเป็น
สมุทรปราการแบริ่งสมุทรแล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือที่ช่วงที่คนใช้เยอะๆนั่นก็คือ
นักข่าวมวลชนนะคะที่มารอทำข่าวในวันนี้นะคะ
ห้าแยกลาดพร้าว
ซึ่งวันนี้ยังไม่มีการเปิดให้บริการจริงนะคะคุณผู้ชม
นะคะ
ส่วนสายสีแดงที่เชื่อมกับสายสีชมพูเนี่ยจะเป็นสถานีหลักสี่นะคะ สายสีเขียวเป็นสถานีวัดพระศรีมหาธาตุสนามบินน้ำค่ะ
สถานีต่อไปสถานีอะไรนะคะ จากแครายอ๋อขอบคุณค่ะสนามบินน้ำใคร
สายสีส้มจะเป็นสถานีมีนบุรีนะคะ
จะมากองสลาก มากปปช
ภายใน
มาได้เลย
รถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
<laughs>
ประชาชนได้ได้ไหม
ภายในรถเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับสายสีเหลืองนะคะคุณผู้ชม
อ่าเก็บภาพเป็นที่ระลึกจอดทุกสถานีนะคะ จอดทุกสถานีมี
ซึ่งทางสถานีเมืองทองธานีนะคะ
นะ
ที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะเปิดใช้แล้วยี่สิบเอ็ด
จะมีทางเชื่อมต่อที่เข้าไปถึง จะมีทางเชื่อมต่อที่เข้าไปถึงใน Impact เมืองทองธานีเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยยัง
ทางเชื่อมตรงศูนย์ราชการเสร็จหรือยัง
สร้างไม่เสร็จ
คือวันนี้เนี่ยจะบินมาที่ คือจะบินนั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน แล้วก็มาต่อที่ เอ่อเตาปูนเป็นสายสีม่วงแล้วก็มาลงที่
นี่ก็จะเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่มาคอยดูแลนะคะ
สถานีสายสีม่วงศูนย์ราชการนนท์นะคะ เห็นว่าตรงนั้นเนี่ยทางเชื่อมอะยังไม่เสร็จนะ ทางเชื่อมยังไม่เสร็จแต่คิดว่าน่าจะเสร็จทันอาทิตย์หน้าเนาะ ทางเชื่อมอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ระหว่างการแต่งเติมนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนน่าจะเปิด
ข้างบนนี้ก็จะมีบอกนะคะคุณผู้ชมตรงสีแดงๆเนี่ย
พร้อมใช้นะคะ
จะมีการบอกว่าตอนนี้อยู่สถานีไหนแล้วนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยที่ยังเป็นสีเขียวอยู่ก็คือยังไม่ถึงนะคะ
ต่อไปสามัคคีค่ะ
ตอนนี้เรานั่งตั้งแต่ต้นทางค่ะคุณผู้ชม
ไหนใครใครใครอยู่แถวนนทบุรีนะคะ
อีกแล้ว
แข็งแรงไหมอ่ะลอง อันนี้ก็แข็งแรงดีนะที่ยืนที่ยืนมันก็แน่นดีโอเค อย่าอย่าโหนเยอะนะ มันเป็นการทดสอบ ทดสอบ ทดสอบแบบ